ครับ สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้จะพามาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรมอัดเบื้องต้น คลิปเคยทำไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นโปรแกรมมันยังเป็นตัวเก่าอยู่ เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปใหม่เขาจะยังไม่เข้าใจว่าฟังก์ชันที่เพิ่มมามันมีอะไร แล้วมันใช้งานยังไง หรือแต่ละฟังก์ชันมันใช้งานยังไงบ้าง มันมีหน้าที่อะไรบ้าง อ่าเริ่มต้นตัวโปรแกรมถ้าเราเปิดมา ถ้าเราเปิดมากรณีที่ว่าเรายังไม่ได้เสียบสายจูน อ่า โปรแกรมมองบอร์ดไม่เห็น หรือมองสายจูนไม่เห็นนั่นแหละ มันจะขึ้นฟอร์มเป็นเครดิต อ่า มันจะขึ้นเป็นเครดิตอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายจูนไปแล้ว แล้วเราลง driver ได้ ลง driver ผ่านปกติ โปรแกรมมันจะต้องขึ้นมาเป็นเปิดกุญแจเพื่อเชื่อมต่อข้อมูล ก็คือให้เราเอาสายไปเสียบกับตัวรถแล้วเปิดกุญแจรถ กรณีนี้ ก็เท่ากับว่าโปรแกรมมองเห็น driver สายแล้ว ทีนี้มาดูเวลาเราเปิดกุญแจรถ มันจะต้องโชว์เป็นรหัสกล้อง มันจะเป็นโชว์เป็นรหัสกล้องของอ่า binary bin นั้นๆหรือว่ากล้องรถของรุ่นนั้นๆ ถ้าเกิดว่าเราเปิดกุญแจรถแล้ว มันยังขึ้นให้เราเปิดกุญแจรถอยู่ ให้เราสันนิษฐานตรงที่ว่าอ่ารถที่เราเสียบมันเป็นของตระกูลรถเกียร์หรือออโต้ เพราะส่วนใหญ่แล้วสายสายมันจะเชื่อมต่อรถเกียร์ได้ แต่เชื่อมต่อรถออโต้ไม่ได้ รถออโต้ในที่นี้ไม่ถึงตระกูลพวกชิลิแกนนะ ไม่ไม่รวมพวกสโคปี้ตัวเก่าๆนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มดูที่ฟังก์ชัน กรณีที่ว่าเราเสียบสายปกติ ก็คือโปรแกรมเชื่อมต่อรถได้ปกติ ฟังก์ชันแรกเป็นของ Undelete Pro ฟังก์ชันนี้เราต้องเปิดกุญแจรถเชื่อมต่อก่อนนะถึงจะเข้าใช้งานได้ พอเรากดเข้ามา มันจะให้เรากดเพื่อเชื่อมต่อแล้วก็ตกลงไป <coughs> กดตกลงไป พอมันขึ้นหน้านี้ให้เราทำการกด connect หนึ่งครั้ง ให้สังเกตดีๆ เพราะว่าบางเครื่องลูกค้า อ่า หน้าจอมันมีขนาดที่ว่าไม่รองรับ ไม่รองรับกับโปรแกรม มันจะเริ่มเลื่อมมาอยู่ประมาณเนี้ย มันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือหรอกว่าอะไรเป็นอะไร มันจะเริ่มเลื่อมมาอยู่ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าหน้าจอที่มันรองรับมันก็จะจะขึ้นของมาเลย ถ้าเกิดว่าคนที่เลื่อมๆก็สังเกตดูว่าปุ่มนี้มันคืออะไร ปุ่มนี้คืออะไรก็จำๆเอาไว้ อันดับแรกเข้ามาคือให้เรากด connect หนึ่งครั้ง พอพอเรากด connect เสร็จปุ๊บ มันจะเชื่อมต่อกับข้อมูลกล้อง แล้วคราวนี้เรากด start เพื่อดูค่า อ่ะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นค่าการทำงานเข้ามาแล้ว ว่าอะไรเท่าไรอะไรยังไง แต่ตัวนี้ผมผมเสียบกับหน้ากล้องนะ เป็นปลั๊กหน้ากล้องไม่ได้เสียบผ่านตัวรถ ค่ามันก็เลยแบบไม่ไม่เสถียรเหมือนที่ว่าลูกค้าไปเปิดกับตัวรถเลย ส่วนฟังก์ชันนี้ อ่ะไม่ใช่ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นการดูว่ารถเราติดโค้ดอะไรมาบ้าง ส่วนตัวนี้คือการลบโค้ด อ่ะกดลบเสร็จปุ๊บโค้ดก็จะหายไป จริงๆแล้วมันต้องหายที่มันไม่หายคือ มันเป็นหน้ากล้อง หน้ากล้องมันไม่ได้เสียบเซ็นเซอร์อะไรเลย มันจะยังอยู่ ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปลบแล้วมันไม่หาย ลูกค้าไปไล่สายเลยว่าเซ็นเซอร์เสียบอยู่จริง แต่ว่าสายมันมีการขาดหรือเซ็นเซอร์ตัวนั้นชำรุดไหม อ่ะฟังก์ชันนี้ผ่านไป ตัวนี้เป็นการเรียกเข้าจูนโปร ถ้าเกิดจูนโปรติดตั้ง ติดตั้งจูนโปรถูกตำแหน่ง มันก็จะเรียกเข้าได้ปกติเลย อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้คือการเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปในที่นี้ไม่ไม่ถึงรูป รูปเฉพาะตรงกลางนี้นะ ก็มาที่รูป ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอารูปแบบไหน เราเอารูปอะไรมาเก็บไว้ มันก็จะรองรับทั้งเป็นรูปภาพ หรือเป็นไฟล์ที่ภาพเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราอยากจะลบออก เรามาที่ตรงนี้ ลบออกไป มันจะเป็นโลโก้ร้านหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรา ตัวนี้ ดี ที ซี remove ก็คล้ายๆกับตัวนี้ เอาไว้ดูโค้ดว่ารถเราติดโค้ดอะไรมา ก็การทำงานคล้ายๆด็อกเตอร์ เห็นไหมเซนเซอร์ตัวเนี้ยอ่าเจ็ดสองตัวนี้ก็คือวงจรเซนเซอร์อุณหภูมิน้ำมันหล่อเย็นของเครื่องทำงานผิดปกติ เดี๋ยวใจะเย็น แล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้คือวงจรเซนเซอร์ตำแหน่งปีกผีเสื้อทำงานผิดปกติ หรือประสิทธิภาพต่ำอะไรประมาณเนี้ยอ่ะผมเครื่องนี้แล้วก็ไปเช็คดู ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าอุปกรณ์ของเราเรียบร้อย มันเกิดการอ่านค่า error แล้วก็ทำการลบโค้ดไป อ่ะลบโค้ดสำเร็จ เราก็ปิดโปรแกรมไปเลย อ่าที่ไหนละอ่าตัวนี้ มันจะเป็นการดูค่าดูค่า Data แบบ real time มันจะมีบอกรายละเอียดอยู่ว่า ตรงนี้คือการทำงานของอะไรอะไรยังไง ตัวนี้จะเป็นกราฟให้เราเลือกได้ว่าเราจะดูค่า ที พี เอส ค่ารอบเครื่อง ค่าหัวฉีดค่าไฟ ค่าอุณหภูมิอะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถเลือกเอาสมมติว่าตรงนี้มันอ่านได้แต่ค่าแบตผมเสียบหน้ากล้อง มันก็จะขึ้นอยู่ว่าแบตสิบสองโวลต์ณปัจจุบันต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ประมาณนี้ <coughs> อ่าผ่านไป ตัวนี้คือการเพิ่ม อี ซี ยู ไอ ดี หมายถึงว่าถ้าอนาคตมีรถรุ่นใหม่ๆขึ้นมา อนาคตมีรถรุ่นใหม่ๆขึ้นมา โปรแกรมมันจะไม่รู้หรอกว่ารถคันนั้นรหัสอะไร คราวนี้มันอยู่ที่เรา เราสามารถมาเพิ่มเองได้ ปกติแล้วถ้าเกิดเราเสียบกับกล้องรถปุ๊บมันจะต้องขึ้น ไอ ดี กล้อง แล้วก็ ไอ ดี กล้องเนี่ยมากรอก แล้วถ้าเกิดเราหาไฟล์ได้ถ้ากับเราต้องรู้แล้วแหละว่ารถอะรหัสอะไร หรือไม่ก็ไปแกะดูที่กล้อง มันจะขึ้นมาบอกว่าอันนี้เป็น เค สาม เอส ที่ตัวหนึ่งนะเราก็มาใส่ตรงนี้ รุ่นอะไร ออฟเซ็ตเท่าไหร่ checksum เท่าไหร่ ขนาดไฟล์เท่าไหร่ อ่า มันเป็นของตระกูลอะไร มันเป็นไคหินหรือชีติแกน พอเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็กด add ข้อมูลก็จะเข้ามา คราวนี้ครั้งหน้าเราก็ไม่ต้องกรอกแล้ว มันก็จะจะอ่า จะจำไปตลอดเลย ตัวนี้คือการล็อกดูดแบบสองชั้น ปกติแล้วการล็อกดูด ถ้าเกิดเราไปล็อกที่ เอ็กซ์ พี เอฟ บางตัว บางตัวนะย้ำว่าบางตัว มันจะเป็นการเปลี่ยนค่าใน binary ตัวเลขเดียว ซึ่งซึ่งมันสามารถมันล็อกเอาไว้อะซึ่งมันสามารถแก้ได้ ใช้พวกอ่ะไม่บอกดีกว่าใช้ตัวไหนแก้ อันนั้นเดี๋ยวไปศึกษากันเอาเอง ก็คือมันมันแก้ได้ มันมันมันแก้ดูดได้ แต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเลือกมา อืม สักครู่อ่ะไฟล์ไหนก็ได้ อ่ะเนี่ยมันจะครบตำแหน่งนี้ ให้เราทำการเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขนี้ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา แล้วเราก็ save ส่วนการแก้ไข ไอ ดี อี ซี เอ็ม ก็ ก็แล้วแต่เรา เราอยากจะแก้เป็นเลขอะไรก็ได้ เพื่อที่จะ จะไม่ให้เมื่อถ้าเกิดมาแก้ไปอ่ะ เวลาไปเสียบเจ้าอื่นมันก็จะไม่ขึ้นรหัสกล้อง ก็แล้วแต่ แล้วแต่เราว่าเราจะเอาไปใช้ใน ในทางไหน อ่ะ บอกได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็เราก็แก้ไขเอา ให้เปลี่ยนจาก สี่หนึ่งกับเจ็ดสองเนี่ยเป็นเลขอื่น คราวนี้การเดาในการดูดก็จะยากขึ้น หลังจากนั้นเราก็ อ่ะสมมติว่าเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเก้าเก้าแปดแปดเราก็ save คราวนี้เราก็เลือกตำแหน่ง save ว่าเรา save ตรงไหน อ่ะอย่างเนี้ยผมจะ save ไปที่เดสก์ท็อป พอ save ปุ๊บเราก็ได้ไฟล์นี้มา คราวนี้เราก็ลากออกมาอัดได้ปกติเลย อันเนี้ยมันจะไม่ตรงกันแล้ว เพราะว่าผมหยิบหยิบไฟล์ของ เค หนึ่ง เอ็ม ที ตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องตรงนี้ต่อ เดี๋ยวสักครู่ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาบินโม บินโมในที่นี้หมายถึง อ่า บิลที่ว่าเขียนเอาไว้จากหลายๆเจ้านะ จากหลายๆเจ้าไม่ใช่จากผมนะ เอาไว้ให้ดูเป็นแนวทาง ถ้าเกิดกดมาเราจะได้แฟ้มนี้ขึ้นมาหนึ่งแฟ้ม แตกไฟล์แล้วมาเทียบดูได้ ว่าไอ้นี่มีอะไรอะไรยังไงบ้าง ให้ดูเป็นแนวทาง ย้ำว่าดูเป็นแนวทางนะ ไม่ใช่ว่าจับโยนอัดพอรถแต่ละคันนะมันความต้องการน้ำมันกับไฟไม่เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เป็นการปลดล็อก อ่า เอ ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ แล้วก็สามารถเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ เลือกไฟล์ ไฟล์เป็นไฟล์ เอ็กซ์ ดี เอฟ นะ อ่า กดรหัสปุ๊บ คราวนี้มันก็จะขึ้นรหัส ขึ้นรหัสมา อ่า ขึ้นรหัสมาเสร็จปุ๊บ คราวนี้เราก็เอารหัสนี้เข้าไปแก้ เข้าไปแก้ในจูนโปร หรือบันทึกแบบไม่มีรหัสผ่านไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดบันทึกแบบไม่มีรหัสผ่านมันก็คือจะบันทึกไป อ่ะ กดบันทึก แล้วเราก็เลือกที่เดสก์ท็อป มันจะได้เห็นภาพเนาะ ใส่ชื่อ คราวนี้เราก็จะได้ เอ็กซ์ ดี เอฟ มาหนึ่งตัว โดยที่เราสามารถเข้าไปแก้ค่ามันได้แล้ว อ่า เนี่ย เนี่ย ปกติเราจะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้ อ่า มันจะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้ เข้ามาเช็คอะไรพวกนี้ไม่ได้ มันจะติดรหัสผ่าน ถ้าเกิดว่าเราบันทึกโดยไม่มีรหัสผ่าน มันก็จะสามารถเข้ามาแก้ แก้พวกแกนพวกอะไรพวกนี้ได้ ก็คือเอาไว้ต่อยอดในการผูกเดียวถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ขออนุญาตลบนี้ก่อน ลบ อ่า มาส่วนของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีการเปลี่ยนสีตัวหนังสือ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อน เปลี่ยนสีตัวหนังสือ อ่า เปลี่ยนพื้นหลังโปรแกรม เมื่อกี้แนะนำ อ่า เมื่อกี้จะช่วงต้นคลิปจะเป็นการเปลี่ยนรูปโลโก้เนาะ ก็คือตรงนี้ ถ้าเปลี่ยนสีพื้นหลังโปรแกรมจะอยู่ตรงนี้ ให้เราเลือก เลือกภาพ อ่า ตัวนี้จะรองรับเฉพาะไฟล์ ไฟล์ภาพนะ จิตยังไม่รองรับนะ เราจะเอาไฟล์นี้ เนี่ย มันจะขึ้น จะเปลี่ยนจากสีเขียวของผมเป็น กรณีที่ว่าโลโก้ร้าน หรือรูปที่เราต้องการอ่ะ มันกลืน มันกลืนกับสีตัวหนังสือกันเกินไป เรามาที่เปลี่ยนสีตัวหนังสือตรงนี้ได้ อ่ะ เราอยากได้เป็นสีอะไรเราก็เลือกเอาเลย อะไรประมาณนี้ อ่ะ สมมติว่าเราเบื่อแล้ว เราต้องการแบบกลับแบบเดิม ก็ให้เลือกกลับมาเป็นเหมือนเดิม สี แล้วก็มาตรงนี้ ลบพื้นหลังโปรแกรม <coughs> กด restart โปรแกรมหนึ่งครั้ง อ่ะ มันจะกลับเป็นเหมือนเดิม ส่วนการเปลี่ยนชื่อโปรแกรม เปลี่ยนชื่อโปรแกรมนี้จะเปลี่ยนได้เฉพาะคำประเทศนี้นะ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ เก้าเก้าอะไรก็แล้วแต่ อ่ะ เปลี่ยนไป แล้วแต่เรา ลบแฟตชีเดแกน ลบแฟตชีเดแกนนี่หมายถึงลบจำนวนการอัดของตระกูล พี ซี เอ็กซ์ รีเจียโน อ่า ซูเมอร์ X บางตัวที่ว่าใช้เป็น อ่า บัตรไฟสตาร์ท สตาร์ทไม่ได้ อะไรประมาณนั้น แล้วแต่คนจะเรียก ถ้าเกิดพวกสตาร์ทที่ใด แต่ส่วนใหญ่ยังจะเป็นของตระกูลไคหิน ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ ต่อไปลบแฟต ลบแฟตไคหินก็จะเป็นการลบจำนวนการอัดของตระกูลไคหินก็จะเป็นพวกเวฟ สี่สิบแปด หกสิบสี่ อ่ะ วิธีการใช้งาน ก็สมมติว่าตรงเนี้ยมันมีจำนวนการอัดอยู่สิบห้าครั้ง ให้เรากดที่เชื่อมต่อ ปุ๊บ ระหว่างเนี้ย ให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงโอเครอไว้ รอไว้นะ อย่าเพิ่งกดนะ คราวนี้ให้เราทำการปิดกุญแจ ปิดกุญแจกี่วิก็ได้ แต่ว่าเวลาเราเปิดกุญแจ เราต้องกดโอเคให้ไว สมมติว่าเราเปิดกุญแจปุ๊บ กดโอเค ตอนเนี้ยมันจะมาขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จ พอขึ้นเชื่อมต่อสำเร็จให้เราเลือกเอาเลยว่าเราต้องการจะดูดไฟล์ อ่า สี่สิบแปด หรือ หกสิบสี่ สี่สิบแปด จะดูดออกมาได้เต็ม และอัดกลับไปได้ ส่วน หกสิบสี่ จะดูดได้แค่ครึ่งเดียว คือเอามาเทียบดูว่าไฟน้ำมันเข้าจูนอะไรมายังไงเท่าไหร่ เพื่อเอามาแก้ไข เอามาแก้ไขนะ ไม่ได้เอาไปขิงประจานเขานะ แล้วก็ลดจำนวนการอัด สี่สิบแปด หกสิบสี่ หรือ format กล่องอ่ะอย่างในตัวอย่างเนี่ยผมเอาเป็น format กล่อง ก็ลบจาก สิบห้า ให้กลับมาเป็นศูนย์ก็มาเลือกที่ format กล่อง สี่สิบแปด เค กดเริ่ม คราวนี้มันก็จะขึ้นอ่ะเยี่ยมดีว่าอะไรก็แล้วแต่ กดโอเคไปปุ๊บโปรแกรมมันจะ restart ตัวเองหนึ่งครั้ง มันจะมันจะขึ้นให้เราเปิดกุญแจ แล้วก็ทำการปิดเปิดกุญแจใหม่ คราวนี้ตรงนี้เราจะกลับเป็นศูนย์แล้วและทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น สี่สิบแปด หรือ หกสิบสี่ ทำการลดจำนวนการอัดแล้วให้เรามา reset มันด้วย เพราะว่าบางคันค่า ที พี มันยังจะค้างอยู่ มันจะทำให้เครื่องเร่งได้ อ่ะ ตรงนี้ผ่านไป มาฟังก์ชัน reset reset ก็เหมือนที่แจ้งไป ถ้าเกิดว่าเราลบจำนวนการอัดหรือโค้ดมีปัญหาหรืออ่าเซนเซอร์มีปัญหา เรามากดที่ reset ตรงนี้ได้เลย จูนโปรก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นการเปิดจูนโปรลงทะเบียนจูนโปรอัปเดตจูนโปรแล้วก็ plugin plugin นี้เอาไว้ใช้สำหรับ real time อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยก็ได้เอ่อมา plugin เราก็จะได้ ตัวนี้ plugin มาหนึ่งตัวให้เราแตกไฟล์ ให้เราก๊อปก๊อปเฉพาะพวกนี้ไปนะ ไฟล์ข้างในมันไม่ได้ยกแฟ้มนะอ่าจูนโปรส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในไดซี Program Files แปดสิบหก แล้วมันจะเขียนว่าจูนโปร อาร์ ที นี่ ให้เราเข้ามาแล้วกดวางได้เลยปุ๊บอ่ะแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว วิธีเช็คว่าใช้ได้ไม่ได้แล้วก็เปิดจูนโปรดู แล้วคราวนี้มาที่ Help Plugin จริงๆแล้วตอนที่เราติดตั้งมาแรกๆมันจะมี plugin ให้อยู่ประมาณสองตัว ถ้าเกิดเราลงครบปกติมันจะมีมาทั้งหมดห้าตัว แล้วก็ตั้งค่าสาย real time อ่ะกระโดดมันจะทำได้ไงวะเนี่ย ตั้งค่าสาย real time ก็มาที่ Tool Performance แล้วก็ตัวนี้ ให้เราสังเกตดู มันจะต้องไม่มีอ่าวงเล็บปีกาเนาะพอดคอมที่เราจะใช้ ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายแล้วอะไรแล้ว มันยังไม่ขึ้น มันจะขึ้นมีวงเล็บปีกาอยู่ ให้เราไปดูที่โปรแกรมอัดเราเปิดอยู่อยู่ไหม ถ้าเกิดเปิดอยู่ให้เราปิดซะ อ่ะแล้วกลับมาเช็คใหม่ เห็นไหมมันจะไม่มีวงเล็บปีกาแล้ว อ่ะถ้ากลับตอนนี้เราใช้งาน real time ได้แล้วอ่ะกลับมาตอนที่โปรแกรมอ้าวแป๊บนึงนะ run ใหม่ก่อน อัปเดตตัวโปรแกรม อัปเดตตัวโปรแกรมอันนี้ อ่ากรณีที่ว่าโปรแกรมมีการอัปเดตใหม่อย่างกรณีนี้ ให้เรา ให้เรากดที่อัปเดตโปรแกรม แล้วก็เหมือนเดิมจะได้แฟ้มมาหนึ่งแฟ้ม ให้เราแตกไฟล์มา เราจะได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว โปรแกรมอัปเดต ให้เราทำการ copy แล้วไปไว้ ไว้ในตัวโปรแกรมชิบหายละอ่ะ สมมติว่า อืม มีไหมหนอ มีไหมหนอ อ่ะ นี่ก็ได้ ให้เรามาที่โปรแกรมอัปเดต มันขึ้นหน้านี้ ให้เราทำการกดอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดลูกค้าใช้ตัว V สาม อยู่กด V สาม ลูกค้าใช้ V สี่ อยู่กด V สี่ อ่ะ คราวนี้มันก็จะอัปเดตโปรแกรมขึ้นมา เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เราแหละ อ่าส่วนใหญ่แล้วโปรแกรมที่ผมลงให้ลูกค้า แฟ้มแฟ้มตัวโปรแกรมเลยผมจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปไม่ต้องเข้าไปลึกแบบผมเมื่อกี้นะเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลย ก็คือเอาไว้ในแฟ้มแฟ้มผมจะเขียนว่า driver V สาม V สี่ อะไรก็แล้วแต่เวอร์ชันที่ว่าตีกันไปเอาไว้ในแฟ้มแล้วก็ทำตามเมื่อกี้ไปเลย ส่วนอัปเดตรหัสกล่องออนไลน์ สมมติว่า อนาคต มีอัปเดต แต่เราเราอัปเดตตรงเนี้ย เราอัปเดตเองไม่เป็น ก็มาที่อัปเดตรหัสกล่องออนไลน์ได้เลย กดอัปเดตเสร็จปุ๊บคราวนี้เครื่องของลูกค้าจะอัปเดตไปพร้อมกับผม ก็คือว่าจะอ้างอิง binary อ่ะไม่ใช่อ้างอิง อี ซี ยู ไอ ดี จากเครื่องของผมไปเลย มันก็จะเป็นเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ผมอัปเดตเข้าไป อืมที่เหลือก็ไม่มีอะไรอ๋อล็อกฟังก์ชันล็อกฟังก์ชันแล้วก็ตรวจไฟล์ ตรวจไฟล์สมมติว่าไฟล์ของเราอ่ะเป็น เค แซด บี ที ศูนย์ สาม แล้วเราไม่รู้แหละว่าไฟล์ที่เราเลือกเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หรือจะโดนย้อมโดยอะไรมาก็แล้วแต่ สมมติว่าเราเลือกไฟล์ผิด มันจะขึ้นเลยว่าให้เราตรวจสอบ อี ซี เอ็ม ไอ ดี ไฟล์ binary bin มันไม่ตรง มันจะอ้างอิงมาจากตัวของ ไอ ดี กล้องกับรหัส binary ของบิน <coughs> ถ้าเกิดว่าเราเลือกไฟล์ถูกมันก็จะขึ้นถูกเลย อ่า เลือกไฟล์ ไม่ได้เตรียมเอาไว้ด้วย ไหนว่า อ่ะกรณีไฟล์ถูก อ่ะเราเลือกไฟล์เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บไฟล์ถูกไหมกรณีเราจะล็อกฟังก์ชัน เราก็มาที่ล็อกดูดกดคลิกปุ๊บมันจะขึ้นล็อกดูดสำเร็จ อันนี้ล็อกโหมดกดปุ๊บขึ้นล็อกโหมดสำเร็จแล้วก็ทำการกดเริ่มอัดได้เลย ผมไปนั่งดูมาแล้วนั่งวิเคราะห์มาแล้วถ้าเกิดว่าตัวหนังสือตัวเนี้ยมันวิ่ง มันจะใช้เวลาอัดช้ากว่าเดิมประมาณสี่วิ ผมก็เลยไม่ต้องตกใจนะผมก็เลยมาเขียนเขียนใหม่ให้ถ้าเกิดว่าเรากดเริ่มอัดปุ๊บจะให้ตัวเนี้ยมันหยุดวิ่ง มันจะไวกว่าเดิมมาอยู่ประมาณสักสี่วิ ถ้าเกิดตัวเนี้ยวิ่งอ่ะผมลอง test ดูแล้ว มันจะอัดอยู่ประมาณกล้อง สี่สิบแปด เค นะอัดอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าวิอ่ะห้าสิบปลายๆอ่ะ ประมาณห้า ห้าแปดห้าเก้าประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่า ผมตั้งค่าให้มันหยุดวิ่ง การการที่ว่าโปรแกรมมันทำงานน้อยลง มันจะอัดไปขึ้นมา มันจะอยู่ rate อยู่ประมาณห้าสิบสี่วิไม่เกิน อืมเนี่ยเราจะอยู่ rate ประมาณนี้แหละ อืมถ้าเกิดขึ้นห้าสิบห้าเกินเลยเนี่ยอุตส่าห์บอกห้าสิบสี่วิไม่เกินอ่ะพอเราอัดไปสำเร็จเสร็จปุ๊บมันก็ให้เราปิดด้วยกุญแจใหม่ อ่ะ คราวนี้ก็เสร็จสิ้น ถ้าเกิดเราจะอัดอีกทีให้เรา restart โปรแกรมด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเสริมเสริมอีกนิดนึง ถ้าเกิดเราล็อกฟังก์ชัน เราล็อกดูด เราล็อกดูดไปแล้ว เราจะไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะ มันจะเชื่อมต่อ เชื่อมต่อไม่ได้ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของผม หรือโปรแกรมจาก Honda อี ซี ยู ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดไฟล์มีการล็อกดูดมา มันจะลบจำนวนการอัดหรือดูดไฟล์ไม่ได้ เหมือนที่มันบอกอยู่ว่าล็อกดูด อ่ะ การใช้งานเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมีการอัปเดตไหมอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้อีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ